สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวนะคะของ i g นะคะผ่านเว็บไซต์เคมมขีดีเค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าเว็บไซต์นะคะจะมีทั้งเพิ่มยอดไลน์นะคะเพิ่มดูตามนะคะและมีบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะใครที่ไม่มีสมาชิกนะคะมาสมัครสมาชิกก่อนที่ด้านบนได้เลยนะคะหรือใครที่สนใจนะคะเดี๋ยวเราจะแปละลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยะคะ่ะสามารถกดเข้ามาสมัครนะคะหรือดูเว็บไซต์นะคะผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะแล้วกดทําการสมัครสมาชิกได้เลยะคะ่ะ นี่นะคะพอเข้ามาแล้วนะคะจะเจอกับหน้านี้ใช่ไหมคะเรากรอกรายละเอียดตามนี้นะคะพอกรอกเสร็จแล้วนะคะเราจะต้องติ๊กสองช่องนี้ด้วยนะคะแล้วกดทําการสมัครสมาชิกได้เลยคะ่ะหรือว่าจะลงทะเบียนผ่านจีเมลนะคะก็เลือกที่ด้านล่างนี้เลยนะคะของเราค่ะมีสมาชิกอยู่แล้วนะคะเราจะทําการลงชื่อเข้าใช้งานเลยคะ่ะนี่นะคะพอเจอหน้านี้นะคะเราจะต้องมาเลือกตรงที่หมวดหมู่ก่อนนะคะ นี่นะคะพอเลือกที่หมวดหมู่แล้วนะคะเราจะไปดูที่วิดีโอนี่นะคะพอเราเลือกลงมาแล้วนะคะเราจะไปที่เพิ่มยอดวิวเร็วนะคะแล้วก็บริการค่ะเราจะเลือกบริการสามสี่ศูนย์เก้านะคะหรือใครไม่สะดวกนะคะก็สามารถเอาเลขไปค้นหาในช่องค้นหาตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นรายละเอียดนะคะอ่านตรงนี้ให้ละเอียดก่อนนะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูที่การคัดลอกลิงก์นะคะเราจะทําการเพิ่มวิวโพสตนี้นะคะมียอดวิวอยู่ที่สี่พันเก้าร้อแปดสิบห้านะคะเราทําการคัดลอกค่ะ และนํามาวางที่ช่องลิงค์ค่ะปริมาณค่ะเราจะปั๊บอยู่ที่หนึ่งพันวิวนะคะค่าบริการเพียงหนึ่งบาทนะคะคือถูกม,มากๆเลยนะคะแล้วกดทกําการสั่งซื้อเลยค่ะพอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคาสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะจะมีแจ้งรายละเอียดนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นช่องทางการเติมเงินนะคะทางแถบสายมือนะคะจะมีช่องทางด้วยกันทั้งหมดห้าช่องทางนะคะจะเป็นสแกน QR code ทุกธนาคารนะคะแล้วก็จะเป็น โอนเงินแนบสลิปนะคะทุกธนาคารนะคะแล้วเราก็นาสลิปนะคะมาวางที่ตรงนี้ได้เลยแล้วก,กดยืนยันนะคะเงินก็จะเข้าอัตโนมัตินะคะแล้วก็จะมีเป็นช่องทางอังเปาเว l ต t ค่ะแล้วก็จะเป็นชิลเพค่ะแล้วก็เป็นใช้เหรียญคริปโตนะคะก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ <S <S ต่อมานะคะเราจะพาบดูประวัติการสั่งซื้อนะคะทางแถบ้ายมือเลยะค่ะนี่นะคะพอกดเข้าไปแล้วนะคะก็จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะแบบนี้นะคะแล้วก็จะเป็น รายละเอียดบริการนะคะแล้วก็เป็นลิงก์ค่ะวันที่แล้วก็เวลาค่ะสถานะขึ้นรอดําเนินการนะคะตรงนี้นะคะเลขออเดอร์นะคะไปใช้เวลาที่จํานวนยอดไลค์นะคะหรือยอดแชร์หรือยอดติดตามนะคะไม่ขึ้นนะคะก็นํารหัสตัวนี้นะคะไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูวิธีการแนะนําเพื่อนนะคะเ <c oughs> ลือกทางแถบสายมือนี้นะคะการแนะนําเพื่อนนะคะคือการเป็นการช่องทางการหารายได้นะคะ นี่นะคะแล้วก็ให้เรานําคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะไปส่งให้เพื่อนนะคะหากมีการสมัครนะคะแล้วก็มีการเติมยอดนะคะเราก็จะได้ค่าอัตราการแนะนํานะคะอยู่ที่ห้าเปอร์เซ็นตนะคะ mm hmm. ต่อมานะคะเราจะพาไปดูที่การตรวจช่วยเหลือนะคะให้เลือกทางซ้ายมือนะคะตรงนี้เลยะคะ mm ่ะ hmm. ตรวจช่วยเหลือนะคะตรงนี้นะคะไว้แจ้งปัญหานะคะกับแอดมิน hmm. ได้เลยนะคะผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะคะ ตรงนี้นะคะให้เราเล,อเลือกเรื่องได้เลยนะคะว่าจะเจอปัญหาอะไรนะคะก็เลือกได้เลยแล้วก็ต่อมานะคะเป็นรหัสนะคะเป็นรหัสออเดอร์นะคะก็ใส่รหัสในช่องน,นี้ได้เลยแล้วก็เป็นหัวข้อนะคะที่พบปัญหานะคะแล้วก็เป็นรายละเอียดค่ะตรงนี้นะคะสามารถแนบรูปได้เลยนะคะและว้วก็ดส่งตัวนะคะแล้วก็ต่อมานะคะเป็นการคืนยอดนะคะสามารถ ดที่ตรงนี้ได้เลยนะคะเป็นการคืนยอดนะคะจะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะที่คืนยอดแล้วก็เป็นยอดเงินสถานะนะคะแล้วก็เป็นวันที่แล้วก็เวลานะคะต่อมานะคะเราจะพาไปดูการติดต่อแอดมินอีกหนึ่งช่องทางนะคะจะเป็นช่องทางไลน์นะคะสามารถเลือกได้ที่ติดต่อแอดมินนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็เลือกได้เลยนะคะจะติดต่อผ่านไลน์แอดก็สามารถคลิกที่ตรงนี้หรือจะเป็นตรวช่วยเหลือก็สามารถคลิกได้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นคําแนะนํานะคะนี่นะคะเป็นคําแนะนําของบริการนะคะสามารถตรงอันตรงนี้ก่อนได้นะคะก่อนใช้งานนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นคําแนะนําของเว็บไซต์นะคะนี่นะคะอ่านตรงนี้ได้นะคะหรือจะกดคลิกติดต่อแอดมิน่ะตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นการแจ้งเตือนนะคะของ i g นะคะนี่นะคะตั้งค่าตามนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ นี่นะคะยอดวิวของเราก็ขึ้นแล้วนะคะใครที่สนใจค่ะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะคะสามารถกดเข้ามาสมัครค่ะหรือดูเว็บไซต์นะคะผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ